โอ้ยดูดิ
มันเตรียมเผาเราจริงๆด้วย
ดูดิ
โอ
เผาเลย้
ยคนนะเว้ยไม่ใช่ไก่ย่าง
ปืนเต็มไปหมดเลย
มันก็สักเป็นแบบโอ๊ยเจ็บ
ตายหมดเลย
ในเมื่อพวกแกรู้จักหน้าต่างประตู และรู้ว่าชนเผ่าของเราทำอะไรที่ซ่อนเร้นบนแผ่นดินนี้บ้าง ก็คงถึงเวลาที่จะชำระความพวกแกสักที
ชำระความ มันหมายถึงว่าจะเผาพวกเราทั้งเป็นอย่างนั้นเหรอ ตายแล้ว ปล่อยพวกเราไปเถอะอย่าเผาเลยร้อน
พวกแกสมควรตาย เพื่อไม่ให้ใครได้ล่วงรู้ถึงชนเผ่ากะแลงของข้า
ตายแน่
ป่าไม้ ฉันขอโทษจริงๆนะ พวกคุณมาช่วยพวกเราแท้ๆเลยก็เลยซวยไปด้วยแบบนี้ขอโทษนะคุณ
ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องกังวล ผมเชื่อว่าเราจะรอดจากสถานการณ์นี้ได้
โอ้โห คุณป่าไม้แล้วจะรอดไปได้ยังไงถูกมัดแน่นขนาดนี้ ที่นี่แต่ผมว่านะอย่างแรกเลยนะ เราต้องมีสติกันก่อนเราถึงจะเอาตัวรอดได้ต้องมีสติไม่อย่าตื่นเต้นอย่าตระหนกเราต้องมีสติ
ใช่ เราต้องมีสติ คุณนั่นแหละไม่มีสติที่สุดเลย
จริงเหรอ
เลิกลักทำไมเนี่ย
เอาเหรอ
เงียบๆนิ่งๆ
คุณพิรพันธ์คะ
นิ่งๆ
นู่นค่ะ
เฮ้ย ทีนี้ เห็นเหมือนผม
เฮ้ย
นั่นดูใจผมนี่
ใช่จริงๆด้วย งั้นเราต้องถ่วงเวลาให้นานที่สุดจนกว่าเด็กคนนั้นจะมาถึงเรา เริ่มที่โรสเลย acting
ท่านหัวหน้าญาติอ่องคะ
ว่าไง
ฉันมีข้อต่อรองค่ะ
<laughs> ต่อรองอย่างนั้นเหรอ ไหนลองว่ามาสิ
ในฐานะที่ฉันเป็นโปรดิวเซอร์สารคดีช่องโทรทัศน์ระดับโลก ฉันจะเสนอชนเผ่าของท่านในมุมที่ทั่วโลกต้องสรรเสริญ ขอเพียงแค่พวกท่านปล่อยเราไปนะคะ
นะ
ใช่แล้วค่ะ รับรองเลยว่าพอเสนอไปแล้วเนี่ยชนเผ่าของท่านจะต้องดังระดับโลกแน่ๆเลย ลองฟังดูพอดีฉันเป็นพิธีกร ลองฟังน้ำเสียงดูชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจเดี๋ยวว่ากันนะคะ ฟังนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน และจากนี้ไปรายการตามรอยอารยธรรม ชื่อเท่ไหมคะรายการ
สุดยอดสุดยอด
จะขอแนะนำนำเสนอชนเผ่าที่ทุกคนจะได้รู้จักกันในระดับโลกเลยทีเดียวเพราะว่าชนเผ่านี้เป็นชนเผ่าที่แสนดีแล้วก็มีอารยธรรมที่สวยงาม โดยเฉพาะท่านหัวหน้าของชนเผ่าที่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ อ๋อ หัวหน้าชนเผ่าที่ชื่อว่าท่านย่านอ่องที่เขาเป็นบุคคลที่แสนดีแสนดีแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีคุณูปการ ใช่ไหมใช่ไหม มีคุณูปการที่สุดและดังที่สุดระดับโลก
พอได้ละ ฉันคงไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าฉันปล่อยให้พวกแกรอดออกไป เรื่องผิดกฎหมายทั้งหมดที่ฉันทำ ก็คงจะถูกประเทศแนวตะเข็บชายแดนจับได้ ชนเผ่าที่ฉันไปร้องขอ รับรองสิทธิการมีอยู่ กับองค์กรโลก ก็คงจะถูกเพิกถอนสิทธิ์แน่
ชัดเจนแล้วจอ ทุกอย่างที่เรากำลังสืบอยู่ มาถูกทางแล้ว
ใช่ แต่ตอนนี้ ปัญหาก็คือเราจะกลับไปรายงานเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ยังไงถ้า เราต้องตายซะก่อน
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าไง พวกเราเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษครับ จากองค์การสหประชาชาติ พวกเราถูกส่งมาเพื่อระบุการกระทำความผิดของชนเผ่ากะแลง จริงเหรอครับ
จริงครับ ทางองค์การ รู้ว่าชนเผ่ากะแลงกำลังทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศอยู่ แล้วกำลังทำให้ประเทศของคุณ และก็ประเทศเพื่อนบ้านเสียหายครับ
องค์การสหประชาชาติ จะทำการเพิกถอนสิทธิ์ การรับรองการมีอยู่ของชนเผ่านี้ และดำเนินการตามกฎหมายครับ
แซม นี่โรสก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพวกคุณทำงานกับ UN
คุณ นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
ผมก็ยังงงอยู่นะ
คุณแค่งงฉันนี่งงในงงเลยนะเนี่ย
งงในงง
จ๋าหนูช่วยแล้วจ้า
เก่งมากเลยลูกพ่อ พ่อจะไม่หัวเราะเดี๋ยวพวกมันจะจับได้
เก่งมากเก่งจริงๆไอ้ฮาโฮ
สมแล้วที่เป็นลูกหลานชนเผ่าฮาฮา ที่สมเกียรติ
เดี๋ยวพวกเราจะ อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันพิรุธนะ ทำเนียนๆไปก่อนปล่อยไปตามเกมของพวกมัน
โอเค
ทุกคนระวังตัวไว้ด้วยนะครับ เมื่อผมให้สัญญาณเนี่ย ผมอยากให้พวกเราทุกคน ล็อกตัวไอ้อองโดกับสมุนของมัน ส่วนในญาติอองเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง ฮาโยฮานะ พาเด็กออกไปก่อน เดี๋ยวจะได้รับอันตราย
ฟังนะคุณป่าไม้พวกเราจะไม่หนีไปไหนพวกเราจะอยู่ช่วยพวกคุณ ถึงพวกเราจะตัวเล็กพวกเราก็ไม่ได้ขี้ขลาด
ทับใจจริงๆ
อองโด รอฟังคำสั่งจุดไฟเผาจากข้า
องโดช่วยนายท่านด้วย
เดี๋ยวก่อนสิวะติดอยู่เนี่ย ไปหนีกันไปก่อนเร็วไปหนีก่อนเร็วไปทางนู้นเร็วไป
คุณป่าไม้อะคุณป่าไม้
ไป
เร็วแล้วช่วยนายท่านด้วย
ทุกคนหนีไปไม่ต้องห่วงผมไปเร็ว